สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภาสีอ่างมาจากสายชั้นป ห้าทับสี่ค่ะ เป็นนักเรียนตัวแทนโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาและคณิตศาสตร์
ผมชื่อเด็กชายกิตภาขุนตัน เป็นนักเรียนของสายชั้นป ห้าทับสี่เป็นตัวแทนของโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาและคณิตศาสตร์ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงนาราลีหงทอง เป็นนักเรียนของสายชั้นป ห้าทับสี่ เป็นตัวแทนของโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาและคณิตศาสตร์ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนพลชัยชาญมาจากสายชั้นป ห้าทับสี่ เป็นตัวแทนของโครงการเสริมสร้างศักยภาพทางด้านภาษาและคณิตศาสตร์ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงสราชนาปัญญาแก้ว หนูเป็นนักเรียนสายชั้นป ห้าทับสี่ เป็นนักเป็นตัวแทนของโครงการเสริมสร้างศักยภาพทางด้านภาษาและคณิตศาสตร์
แทน สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมา present งาน ไอ เอส เรื่อง สบู่ข้าวหอมมะลิค่ะ เริ่มจากที่มานะคะ เราเรียนรู้วิชา ไอ เอส นะคะ ด้วย โดยใช้กลวิธีบันไดห้าก้าวของ ไอ เอส นะคะ คือเปิดประเด็นปัญหา ศึกษาสืบค้นความรู้สู่การทำและสรุปแก้ไข สื่อสารได้นำเสนอดีมีการเผยแพร่ นวัตกรรมค่ะ จึงเป็นที่มาของการเปิดประเด็นปัญหาว่ากว่าจะมาเป็นเมล็ดข้าวนะคะ มีกรรมวิธีอย่างไร โดยสอดคล้องกับการเรียนรู้หน่วยต่างๆ จึงพวกเราจึงคิดว่าจะทำผลิตภัณฑ์จากข้าวให้ก้าวไกลมากขึ้นค่ะ
แนวคิดและทฤษฎีนะคะ ศาสตร์พระราชา คือแนวคิดที่ใช้จัดการดินน้ำป่าไม้และข้าวค่ะ จุดประสงค์ของการศึกษานะคะ หนึ่ง ศึกษาการทำผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าว สอง เพื่อทำสบู่ข้าวหอมมะลิจากกลีเซอรีนธรรมชาติ สาม เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้และเข้าใจเกษตรกรรมตลอดจนปลูกจิตสำนึกที่ดีและเห็นคุณค่าของข้าวไทยนะคะ สี่ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจต่อสิ่งต่างๆ ได้มองเห็นค้นหาและหาคำตอบให้กับตัวเองนำไปสู่การเรียนรู้ต่อยอดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากขึ้นค่ะ
วิธีการดำเนินการศึกษานะคะ ขั้นที่หนึ่งตั้งประเด็นคำถามค่ะ เป็นการตั้งประเด็นคำถามหรือตั้งคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่รู้หรือเรื่องที่เราสนใจค่ะ
ขั้นที่สองนะคะ การสืบค้นข้อมูลค่ะ คือการค้นหาข้อมูลในข้อมูลที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นเรื่องข้าวค่ะ
ขั้นที่สามนะครับ การสร้างองค์ความรู้เป็นการหาข้อมูลที่น่าสนใจและนำมาลงมือทำเองครับ เช่น การทำสบู่ข้าวหอมมะลิครับ
ขั้นที่สี่นะคะ การสื่อสารและการนำเสนอค่ะ เป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆในห้องค่ะ
ขั้นที่ห้านะคะ การบริการสังคมและจิตสาธารณะนะคะในการนำความรู้และผลผลิตที่เราได้นะคะ ไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นรับฟังและรับรู้ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนึ่ง นักเรียนจะได้เรียนรู้และทำผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าวค่ะ สอง นักเรียนจะได้เรียนรู้และฝึกทำสบู่ข้าวหอมมะลิจากกลีเซอรีนธรรมชาติค่ะ สาม นักเรียนจะได้เรียนรู้และเข้าใจเกษตรกรเกษตรกรรม ตลอดจนปลุกจิตสำนึกที่ดีและเห็นคุณค่าของข้าวไทยค่ะ สี่ นักเรียนจะเกิดความเข้าใจและได้มองเห็นค้นหาและหาคำตอบให้กับตนเอง ช่วยให้เติมต่อเติมจินตนาการนะคะ แล้วก็นำไปสู่การเรียนรู้ต่อยอดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไปค่ะ
ผลการศึกษานะคะ สบู่ข้าวหอมมะลิจากกลีเซอรีนธรรมชาติ ได้ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งช่วยให้สบู่นั้นมีคุณสมบัติที่ดีมากขึ้น ช่วยทำให้ผิวหนังที่ดูแห้งดูชุ่มชื้น เพราะข้าวหอมมะลิมีสรรพคุณสมานและต้องการลดการทำให้ผิวแห้งได้ ทั้งนี้ยังช่วยลดผื่นคันทำความสะอาดร่างกายไปในตัวค่ะ
การนำความรู้ไปใช้ในสังคมนะครับ ของเรามีการเผยแพร่ไปยังห้องเรียนต่างๆของโครงการด้วยครับ
ส่วนผสมมีดังนี้ครับ กลีเซอรีนธรรมชาติ กลิ่นน้ำนมข้าว สีผสมอาหาร ข้าวที่ตำละเอียด ส่วนวิธีการทำมีดังนี้ครับ
นำกลีเซอรีนแห้งมาหั่นเป็นก้อนเล็กๆ นำไปละลาย
นำ นำกลิ่นน้ำนมข้าวมาผสมกับกลีเซอรีนที่ละลายแล้ว
นำสีผสมอาหารผสมกลีเซอรีนที่ละลายแล้ว
นำข้าวมาผสมกับกลีเซอรีนที่ละลายแล้ว
นำกลีเซอรีนที่ใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว เทลงในแม่พิมพ์ รอ สามสิบ นาที แล้วจึงแกะออกจากแม่พิมพ์
แล้วจึงจะได้สบู่แบบนี้ครับ
แล้วก็มา สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็นำเสนอผลงาน ไอ เอส เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ